ผมสีดอกเหลาซอยสั้น แว่นตากรอบใหญ่กับแฟชั่นจัดเต็ม ไอริส เอฟเฟล ไม่ใช่แค่อินฟลูเอนเซอร์อายุเกินร้อย แต่เธอยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์สูงวัยที่มีรายได้ต่อปีสูงกว่า สาม ล้านบาท ผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านคน เบ็ตตี้ วิงเคิลส์ หรือเฮเลน รุธ อีแลม ที่ชาวเน็ตยกให้เป็นคุณยายสายแซบ หนึ่งโพสต์อินสตาแกรมของเธอสามารถทำรายได้สูงกว่า ห้าแสน บาท แกรนฟลูเอนเซอร์ หรืออินฟลูเอนเซอร์สูงวัยจากเกาหลีและญี่ปุ่น ก็ติดอันดับต้นๆ ทำเงินจาก อินสตาแกรม กลุ่มแฟชั่นแกรนมาส อินฟลูเอนเซอร์รุ่นคุณยายจากจีน สามารถขายของได้มากถึง สองร้อย ชิ้น ภายในไม่กี่นาทีหลังเริ่มไลฟ์ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งความสำเร็จของเหล่าแกรนฟลูเอนเซอร์ ซึ่งส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเริ่มจากความชอบล้วนๆ
นำทั้งสามมื้อเลยนะคะ มาไว้ในคลิปเดียวกันซึ่งจะมีความยาว
สรินรัตน์แสงกล้าหรือคุณป้าปอมปอม เจ้าของ
พอสมควรนะคะ
YouTube ครัวมนุษย์ป้า
เป็นการทำอาหารที่ว่ากินอย่างไรให้สุขภาพดีแคลอรี่ต่ำแถมไม่อ้วน
มีผู้ติดตามเกือบสองแสนคน เริ่มช่อง YouTube จากความชอบทำอาหาร
กินอย่างไรจะเป็นชมพู่ค่ะ
และต้องการหากิจกรรมหลังเกษียณ
อันนี้เป็น
ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีรายได้จากการทำ YouTube
ไก่ของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ ครัวหน่อย
เริ่มจากศูนย์ด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว ถ่ายทำง่ายๆไม่ต้องตัดต่อ
เนี่ยเลยฝีมือป้าหนิงทำอยู่อย่างเดียวเป็นอยู่อย่างเดียวก็คือ
จนผ่านมา สองปี เริ่มมีรายได้จากช่อง
ถามว่ามีรายได้ไหม ต้องอดทนค่ะ ตรงนี้มาเจอด้วยตัวเองเลยค่ะว่า พอทำไประยะหนึ่งเกือบปีนะคะ ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เลย อุ๊ย อยู่ ๆ มีเงินโอนเข้ามาค่ะ มันตื่นเต้น เงินนิดเดียวค่ะ แค่ ร้อย ร้อย เหรียญนะคะ อุ๊ย มันตื่นเต้น อ๋อ มันเป็นจริง เชื่อแล้ว เชื่อแล้วค่ะว่า มันต้องมีรายได้แน่นอน แล้วตั้งแต่ปี สาม ปีมานี่นะคะ มีรายได้เข้าทุกเดือนตรงเวลาเป๊ะ ๆ มากบ้างน้อยบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณป้าปอมปอมและแกรนฟลูเอนเซอร์หลายคน
พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย
รายได้อาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลัก
วันนี้ป้ามีเมนูเต้าหู้ทอดเผือกทอดมาแบ่งปันความอร่อย
การมีกลุ่มแฟนๆที่เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แบ่งปันประสบการณ์ ให้กำลังใจ อาจจะเป็นผลตอบรับที่ยากจะตีราคา
ต้องมีป้าหนิงเป็นตัวกลางนะคะ
อองบียัน ผู้ประกอบการชาวสิงคโปร์ นางแบบและเจ้าของ อินสตาแกรม Grey Evolution วัย หกสิบห้า ที่ผันตัวมาเป็นนางแบบ เพราะต้องการทดลองสิ่งใหม่ๆ เป้าหมายการใช้ Social มีเดียของเธอ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ก้าวออกมาจากข้อจำกัด ขณะเดียวกันมองแนวโน้มการต่อยอดทางอาชีพ
My mission actually for Grey Evolution is actually to start workshops,
อือฮึ
workshops on grooming, workshops on skills to develop skills. Like, for example, grooming would be skincare and makeup.
Oh, okay.
I'm not saying that, oh, you know, you have to look like a movie star, but, you know, makeup to look presentable, you know, so when you feel good outside, you feel good inside.
Uh-huh.
Um, styling, you know, how to dress well and sophisticated.
ผู้ติดตามเหล่าอินฟลูเอนเซอร์สูงวัยไม่จำกัดเฉพาะวัยเดียวกัน แต่รวมไปถึงกลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ นี่อาจเป็นอีกหนึ่ง
В Инстаграме выложила свою фотографию.
ช่องทางการสื่อสารข้ามวัย
Вот моя страничка.
เมื่อรูปแบบ เนื้อหาบนโซเชี
Вот я в работы свои выкладываю.
ยลมีเดียเปลี่ยนจากความสมบูรณ์แบบการผลิตที่ซับซ้อน สู่เนื้อหาที่เข้าถึงง่ายและให้กำลังใจ เป็นการเปิดพื้นที่อินฟลูเอนเซอร์สูงวัยเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลกไทย พี บี เอส รายงาน